เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความผันผวนค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ เพราะว่าเปิดในช่วงเช้าเนี่ยร่วงหล่นลงไปทดสอบแนวรับแรกที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะคะ โดยเกือบจะทันทีแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมาเป็นลำดับนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงบ่ายที่มีการฟื้นตัวขึ้นค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ส่วนหนึ่งก็คงเป็นการดีดตัวตามตลาดภูมิภาคด้วยนะคะ ในส่วนของตลาดหุ้นจีนกับฮ่องกงนะคะที่ดีดตัวขึ้นสูงนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องการลุ้น คดีปราสาทพระวิหารนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยหลังจากปิดตลาดไปเนี่ยก็บวกไปเล็กน้อย ศูนย์จุดแปดแปด จุดนะคะ มายืนเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าจุดเก้าหนึ่ง สำหรับความคืบหน้านะคะ เมื่อวานนี้ในเรื่องของพรบนิรโทษกรรมที่มีการประชุมในส่วนของวุฒิสภาไปนะคะ ก็ผ่านวาระหนึ่ง ไปเรียบร้อยนะคะ มีการลงคะแนนด้วยคะแนนเสียง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อศูนย์นะคะ ให้ร่างตกไปตามความคาดหมายของหลายฝ่ายนะคะ ซึ่งในขณะที่ตัวประเด็นปราสาทพระวิหารเองเนี่ย สุดท้ายแล้วก็ มีการมีคำตัดสินออกมานะคะ ก็ดูเหมือนว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีผลเสียกับไทยมากนักนะคะ โดยประเด็นหลักๆที่ ท่านทูตอธิบายมาก็คงจะอยู่ที่เราไม่ได้เสียดินแดนพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรไปนะคะ ก็จะมีพื้นที่เล็กๆบางส่วนนะคะ ที่ศาลให้ อยู่ในการพิจารณาระหว่างไทยกับกัมพูชากันเองนะคะ ก็ไม่ได้ระบุตัวพื้นที่ที่ที่ดูชัดเจนนะคะ ในกรอบพื้นที่ แต่ว่าคงจะอยู่ที่การเจรจาในระยะต่อไประหว่างไทยแล้วก็กัมพูชานะคะ ทำให้เรามองว่า ความตึงเครียดตรงนี้เนี่ยก็อาจจะ ดูเบาบางลงชั่วขณะนะคะ แต่ว่าก็คงต้องไม่ลืมในเรื่องของประเด็นทางด้านการเมืองนะคะ หนึ่งคือความพลิกผันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ สองก็คือการชุมนุมของกลุ่มผู้ประชุมเนี่ยของกลุ่มชุมนุมต่อต้านเนี่ยยังไม่ได้ยกเลิกไปนะคะ ยังคง เดินหน้า ทำการประท้วงต่อต้านยังมีการชุมนุมของกลุ่มบุคคลหลายกลุ่มนะคะ แล้วก็ ดูเหมือนว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมที่ยืดเยื้อขึ้นด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่า มีการประกาศว่าจะใช้การชุมนุมต่อต้านแบบ อารยะขัดขืนนะคะ ก็มีข้อเรียกร้องออกมาหลายข้อทีเดียวนะคะ ก็หนึ่งในข้อนั้นหนึ่งในข้อเรียกร้องก็คือเอ่อเอ่อหนึ่งในข้อที่ประกาศว่าจะกระทำก็คือเรื่องของการหยุดงานนะคะของรัฐวิสาหกิจนะคะ แล้วก็ให้ทางบริษัท เอกชนเนี่ย เลื่อนการจ่ายภาษีออกไปนะคะ ก็อยู่ในหนึ่งส่วนหนึ่งที่มองว่าอยู่ในกระบวนการของ อารยะขัดขืนตามที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศนะคะ คงต้องจับตาดูความคืบหน้าต่อไปนะคะ เพราะว่า อีเวนต์สำคัญสำคัญทางด้านการเมืองตลอดเดือนนี้เนี่ยยังคงมีอยู่ต่อเนื่องนะคะ โดยยังมีประเด็นการพิจารณาตัวพรบสองล้านล้านนะคะ ยังคงมีประเด็นเรื่องของการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ต่อกรณี ที่มาของสวนะคะที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะซึ่งตรงนี้ก็ดูเป็นประเด็นที่ที่ค่อนข้างสำคัญนะคะอาจจะมีผลต่อเรื่องของการยุบพรรคตามมานะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องตามต่อในสัปดาห์ถัดๆไปนะคะรวมไปถึงปลายเดือนที่จะมีเรื่องของการอภิปราย ตัวรัฐบาลหรือว่าตัวนายกรัฐมนตรีก็แล้วแต่นะคะขึ้นอยู่กับที่ทางฝ่ายพรรคฝ่ายค้านเนี่ยจะยื่นญัตติเข้ามานะคะซึ่งตรงนี้ก็ยังมีซีรีส์ของ อีเวนต์ต่างๆทางด้านการเมืองที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเรามองว่า ก็อาจจะยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าความกดดันทางด้านการเมืองได้จบสิ้นไปแล้วนะคะในทางกลับกันเนี่ยเรามองว่ามันคงมีโอกาสที่จะทำให้ตลาดมีความผันผวนในระหว่างทางนะคะ การเก็งกำไรก็อาจจะพอทำได้หลังจากที่ตัวเซ็ตเนี่ยได้กลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้นะคะวันนี้เปิดมาเรายังมองว่าน่าจะอิงทางกรอบเทรดในเชิงบวกได้ ก่อนนะคะแต่ว่าเราไม่ได้คาดหวัง upside เยอะนะคะเนื่องจากยังคงมีปัจจัยที่มีความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองกดดันอยู่นะคะ ก็ให้เฝ้าระวังเรื่องของโฟลว์ต่างชาติด้วยนะคะในช่วงนี้เนี่ยระหว่างที่มีการชุมนุมที่ยืดเยื้อต่างชาติก็อยู่ข้างขายโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนะคะแปดวันทำการที่ผ่านมาเนี่ยขายสุทธิไปต่อเนื่องกว่า หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะก็ให้จับตาดูต่อสำหรับกรอบการเคลื่อนไหวระยะสั้นวันนี้เนี่ยเรามองแนวรับที่ หนึ่งสามเก้าศูนย์ นะคะแนวต้านก็ หนึ่งสี่สองห้า นะคะ หุ้นในพอร์ตเนี่ยเราคงไว้นะคะตัวไทยออยล์ศุภาลัยแล้วก็ตัว เอส วี ไอ นะคะ ในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอตัว เอส เอ็ม พี ซี เข้ามานะคะที่ที่เข้าเทรดเป็นวันแรกเมื่อวานนี้นี่ก็ถือว่าค่อนข้าง success นะคะก็มี take profit ไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจริงๆแล้วราคาหุ้นปรับเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้นะคะเอ่อก็เอ่อ take profit ออกไปก่อนสำหรับตัว เอส เอ็ม พี ซี นะคะส่วนตัวที่ถูกแรงเหวี่ยงของตลาดแล้วถูกตัดขาดทุนออกไปมีสองตัวนะคะก็คือตัว แอปโก้ นะคะแล้วก็ตัวศุภาลัยนะคะที่คงเหลือถือต่อจากคำแนะนำเดิมๆก็คือตัว เอ เอส พี นะคะ บี จี เอช นะคะ บี ที เอส แล้วก็ตัว เค-Bank นะคะวันนี้ขอนำเสนอเพิ่มเข้ามาอีกสี่ตัวนะคะ เป็นทางเลือกสำหรับการเก็งกำไรในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะตัวแรกก็คือตัว จี เอฟ พี ที นะคะตัวนี้คาดว่าจะ เป็นกลุ่มเป็นหุ้นกลุ่มส่งออกอาหารอีกตัวที่มีผลการดำเนินงานออกมาดีกว่าตลาดคาดนะคะจากราคาขายในกลุ่มไก่ที่ฟื้นตัวนะคะถึงแม้ว่าแนวโน้มในไตรมาสที่สี่จะอ่อนลง Q on Q แต่คาดว่าน่าจะเป็นปีที่ดีอีกปีของผลการดำเนินงานของตัว จี เอฟ พี ที นะคะราคาหุ้นเนี่ยได้ซื้อขายบน พี อี ถูกสุดในกลุ่มนะคะเพียงสิบเท่านะคะมีส่วนลดมากเกินไปนะคะมองว่า หากเทียบกับกลุ่มเดียวกันนี้ก็ถือว่า discount เยอะนะคะในแง่ของ พี อี มองน่าสนใจสำหรับ จี เอฟ พี ที ให้เข้าซื้อที่ เก้าบาทสี่สิบ นะคะเราทำกำไร เก้าบาทเก้าสิบ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ เก้าบาทสิบ นะคะ ตัวที่สองนะคะสหการประมูลนะคะเอ่อ เอ ยู ซี ที นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราประเมินกำไรสุทธิไตรมาสสามเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะเอ่อก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ จากจำนวนรถยึดที่นำมาประมูลเพิ่มมากขึ้นนะคะกำไรทั้งปีเนี่ยคาดเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ มาสู่ระดับประมาณเอ่อสี่สิบ กว่าล้านบาทนะคะ แนวโน้มปี ห้าเจ็ด เนี่ยเราคาดว่ากำไรเติบโตได้ดีจากจำนวนรถและก็ความสามารถในการรับรถเข้าประมูลที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ คาดว่ากำไรเนี่ยได้ขยายตัวสูง ประมาณเกือบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ทั้งนี้เนี่ยยังไม่ได้นับรวมแผน กับพันธมิตรในแถบอาเซียนนะคะ ที่คาดว่าจะมีความชัดเจนในปีหน้านะคะ ราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด อยู่ที่ สองบาทสี่สิบเจ็ด นะคะ อิง พี อี ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เท่านะคะ เทียบ Price to book ก็อยู่ที่ สามจุดห้า เท่านะคะ ให้เข้าซื้อที่ สอง บาทนะคะ เราทำกำไรที่ สองบาทสิบ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ นะคะ ตัวที่สามนะคะ คือตัว มิ้น คือตัวนี้เนี่ยเรามองว่าราคาหุ้นปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะ หลังจากต่างชาติเนี่ยเริ่มขายหุ้นเพื่อลดความเสี่ยงจากเรื่องการเมืองภายในประเทศนะคะ โดยจากวันพฤหัสที่แล้วเนี่ยหุ้นได้ปรับลงมาราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยเรามองว่ามิ้นยังเป็นหุ้นที่น่าสนใจในช่วง high season ของการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนะคะ มองว่าปัจจัยทางด้านการเมืองเนี่ยเป็นปัจจัยกดดันในระยะสั้นนะคะ แต่ไม่ถึงกับมีนัยสำคัญที่จะกระทบต่อปัจจัยพื้นฐานของหุ้นนะคะ มองว่าราคาน่าจะมีการ rebound กลับไปได้อย่างน้อยที่ ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ ในขณะที่ปัจจัยทางด้านการเมืองที่ยังกดดันอยู่เนี่ยหากราคาปรับตัวลงมาเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อลงทุนนะคะ มองว่าระดับราคาประมาณ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้า เนี่ยเป็นราคาที่น่าสนใจนะคะ โดยตั้งจุดตัดขาดทุนที่ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ ตัวที่สี่นะคะที่เราแนะนำเข้ามาในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นก็คือตัวสิรินะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามองว่าถึงแม้ว่าจะมีการปรับยอดโอนปีนี้จนทำให้ยอดโอนและกำไรปีนี้ลดลงเนี่ยอย่างไรก็ดีตัว backlog เนี่ยได้รองรับยอดโอนปีหน้าแล้วกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้เป้าของการเติบโตเป้าโอนปีนี้เอ่อในปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่ามีความเป็นไปได้นะคะ รวมทั้ง margin ที่ยังยืนได้รายรายจ่ายของการขาย และบริหารที่อ่อนตัวลงตามยอดโอนที่ที่โอที่โอนกลับมานะคะ ก็คาดว่ากำไรปีหน้าเนี่ยน่าจะเติบโตได้ราว สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาหุ้นได้ยืนซื้อขายแค่ประมาณ หก เท่าของ พี อี ปี ห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็ เทรดต่ำกว่าราคาตามบัญชีที่ สองบาทสิบเก้า ด้วย มองว่าราคาหุ้นเนี่ยได้ตอบรับข่าวร้ายไปมากแล้วนะคะ ถือว่า downside ต่ำนะคะ ในขณะที่เห็นว่ามีแนวรับแถวแถวสองบาทนะคะ น่าจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นได้ เพราะฉะนั้นเราให้เข้ารับที่ สอง บาทนะคะ รอทำกำไรที่ สองบาทสิบสอง แล้วก็ตัดขาดทุนที่ หนึ่งบาทเก้าสิบห้า นะคะ ในกลุ่มของหุ้น เอส บี แอล นะคะ ที่เรานำเสนอตัว short sell ไป สอง ตัวนะคะ เมื่อวานนี้ปรากฏว่า short sell ตัว ที เค ก็ลงมาค่อนข้างต่ำนะคะ ลึกกว่าจุดที่เราให้ทำกำไรด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้น take profit ออกไปก่อนนะคะ เอ่อ ที่ สิบบาทเก้าสิบ นะคะ ส่วน short sell ตัว Asia Soft นะคะ ยังคงนิ่งๆอยู่เราให้ถือสถานะต่อนะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ